สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวบ้านไร่ของเราในช่วงเดือน มิถุนายน บรรยากาศเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ก็ยังแล้งอยู่นะคะ ยังแล้งอยู่แต่ต้นไม้ของเราก็ยังไม่ตายไปค่ะ ไปดูว่าบ้านไร่ของเรามีอะไรบ้าง ค่ะ ออกจากสระมาก็จะเจอ กอไผ่ไผ่หวาน ไผ่หวานทานสดนะคะ ค่ะ ตรงนี้เดิมก็จะเป็นโครงการเลี้ยงปู แต่ตอนนี้ ไม่ได้เลี้ยงแล้ว ไม่มีคนดูแลค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นต้นอะโวคาโด อะโวคาโดค่ะกำลังโต อะโวคาโดก็ค่อนข้าง ต้นนี้ก็โตแล้ว ค่ะ ไร่ของเราจะเป็นไร่ผสมผสานนะคะ ก็จะมี หลายอย่างไม่ได้ตายตัวว่าจะ ปลูกอะไรชะอม ผักหวานค่ะ ผักหวานป่า หวานป่า ส่วนซูมไปทางโน้น ก็จะเป็นต้นมะขามยักษ์ ต้นมะขามยักษ์ ค่ะ มุมนี้ก็จะมี ต้นมะขามขนุน ไผ่หวานค่ะ ไผ่หวานเพชรน้ำผึ้ง มะขามเทศ ก็ค่อนข้างผสมผสานมะม่วงค่ะ มะม่วง อึ้งกับมะม่วงต้นนี้มากเลยนะคะ เพิ่งปลูกได้2 ปี ตอนนี้ออกลูกแล้ว ไม่รู้คุณจะรีบไปไหน มะม่วงค่ะ มะม่วงต้นนี้ ปลูกเม็ดนะคะ ต้นว่ายักษ์ กระท้อนค่ะ กระท้อน ส้มเช้ง ต้นมะตูม ส้มเช้งค่ะ แปลงนี้ก็เพิ่งปลูกใหม่ก็จะเป็นอ้อย อ้อยคั้นน้ำนะคะ อ้อยคั้นน้ำ ค่ะ โซนผลไม้ ผลไม้ก็มีบ้าง มีเซียนท้อ ละมุดค่ะ ละมุดหวานมากเลยนะ ได้กินหลายรุ่นละ หลายรอบแล้วค่ะ มุมนี้ก็จะเป็นสวนมะกรูด สวนมะกรูดกำลังโตค่ะ มีมะกรูด มีหม่อน มีมะเฟือง ต้นมันปู ต้นมะนาว มะม่วงค่ะ มาโซนนี้ โซนนี้ก็จะเป็นมะม่วง มะม่วงที่ได้กินลูกแล้วนะคะ ฝั่งทางนี้ มาโซนทางนี้ สะใภ้อีสานนะคะ ก็ต้องปลูกอะไรที่ตัวเองชอบกิน มีผักติ้ว ต้นผักติ้ว ต้นโน้นคือมะตูม ผักติ้ว ชะมวง ผักติ้วค่ะ ผักหวาน ดงผักหวาน สวนผักหวานค่ะ มะม่วง นี่ก็เป็นผักหวานเหมือนกัน สวนผักหวาน ผักหวานป่าค่ะ มุมนี้ได้กินหลายรุ่นแล้วนะคะ ได้กินมาหลายปีแล้ว ปลูกเองกับมือ ผักหวานค่ะ ผักหวานป่า ก็เริ่มจะเยอะแล้ว มุมนี้มุมนั่งเล่นของเด็กๆ มุมชิงช้า เปลนอนเล่น ทางนี้ก็ยังเป็นผักหวานป่า นี่จะผสมกันนะคะ เป็นเพาะเมล็ดแล้วก็เป็นกิ่งตอน นี่ก็จะมีเป็นสวนลำไยแซมกันไปนะคะ ลำไยก็มี ค่ะ มามุมนี้ ปีกว่าๆ ผักหวาน ผักหวานมะเม่า มีผักหวาน มีมะเม่า หมากเม่านะคะ นี่ปลูกเมล็ดทั้งนั้นค่ะ ใครบอกว่าผักหวานปลูกยาก ไม่ยากนะคะ อยู่ที่เราใส่ใจไหม ค่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวพาดูใหม่นะคะ ยังไม่ทั่วเลย สวัสดีค่ะ